ยนนะบริเวณ
แด่พระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะพระสังฆรัตนะ
นะครับ
อันเป็นสรณะที่ข้าพเจ้ากราบทุกหมายกราบพร้อมกันทุก
ทั้งพระประธานเลยนะ ช้างหล่อมากนะครับใส่เสื้อ
ลงปีน้อมไหว้พร้อมกันสามครั้งพร้อมว่า
สีแดงสดใส นะครับ
สาธุ ขอบพระคุณครับในการ
เสื้อสีแดงสดใส
และผู้ที่อยู่ทางบ้านที่มีการไลฟ์สดบนซูมระยองพร้อมกันทุกท่านประนมมือเป็นวาจาว่าสาธุพร้อมกันสามครั้งดังๆครับพร้อมสาธุ สาธุ สาธุดีแล้วดีแล้วดีแล้วเนาะเป็นมงคลแก่ชีวิตของเราและวันนี้เป็นวันขึ้นหนึ่ง บัดนี้ สำคัญบันทึกจารึกไว้ในวันดีสีวันวันนี้วันขึ้น1ค่ำเดือน3ตรงกับวันที่10 กุมภาพันธ์ 2500
หนูหลบหลบป้ายไป
เดี๋ยวหนูให้พระท่านแปะก่อน ให้พระท่านแปะทองก่อนแปะแปะ แล้วใส่ลงไปในถุง อ่ะหนูออกมาก่อนนะ
ขอสัก20 บาท บูชาผ้าสามสี ผูกใบเสนะคุณโยมระวังนิดนึงบันได ระวังบันไดนิดนึงเดินตาม โบสถ์ทุกหลังนะเขาจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ถวายผ้าไตรสังฆทาน ซื้อที่ดินนะ บูชาทั้งหมด2 จุดใบเสมามีทั้งหน้าโบสถ์และก็หลังโบสถ์นะใบเสมา บูชาผ้าสามสีผูกใบเสมาให้เรียบร้อย เรามาปิดทองแล้วเราก็ต้องมีใบ
ปิตุเพชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง กับผมนายถวิล โพธิบัวทอง นายกเทศมนตรี
วัตถุประสงค์ของการจัดพิธีสำคัญในวันนี้เป็นลำดับต่อไปพร้อมและเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณ พระเดชพระ
ท่านอาจารย์ยังได้พิธีเพื่อที่จะรับการกล่าวรายงานเป็นลำดับต่อไปในโอกาสนี้ขอบคุณคณะเจ้าภาพผู้ที่เว้นหมายเลขซองไว้ 1 3 4 5 6 7 8 9เป็นต้นนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้บันทึกภาพของการจากนี้ไปเชิญท่านนายกทวี